ก็สำหรับเวลานี้นะครับผมใครที่ติดตามสงครามในฝั่งของอิสราเอลก็ต้องบอกได้เลยว่านี่เป็นการต่อสู้รบที่หลายๆฝ่ายน่าจะเรียกได้เลยว่าสูสีนะแล้วก็ตรงท้ายการต่อสู้ในใจหลายๆคนเลยคือความเด็ดขาดของอิสราเอลและความรวดเร็วที่กล้าเสี่ยงและเทหมดทุกอย่างการส่งหน่วยคอมมานโดบุกรังของฮิสบอลเลาะห์การไล่สังหารหัวหน้าระดับสูงไม่ใช่แค่ลูกกระจอกหรือนักรบในแนวหน้าการไล่เด็ดหัวระดับผู้บัญชาการการกล้างัดกับอิหร่านถึงขั้นภายในประเทศเลยอย่างเช่นการสังหารหัวหน้าผู้นำฮามาสเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเป็นอะไรที่ติดตามข่าวทางด้านสงครามเชื่อได้เลยว่าแม้ตัวสงครามใครจะไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่มันก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามอย่างมากๆในการสู้รบลักษณะนี้ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับที่ไหนๆเลยนะการรบแบบนี้เมื่อเราเปรียบเทียบสงครามในรัสเซียหรือยูเครนเองก็ตามหรือสงครามการยึดครองดินแดนต่างๆซึ่งในวันนี้เองอิสราเอลก็ได้นำหน่วยคอมมานโดมาโชว์ผลงานอีกแล้วหลังจากก่อนหน้านี้เคยถึงขั้นบุกเข้าไปในประเทศซีเรียถล่มฐานทัพอาวุธแบบดิบๆเลยก็มีมาแล้วและก็เรียกได้เลยว่านี่เป็นจังหวะต่อเนื่องนะเมื่อมีข่าวโผล่ออกมาจากเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงของกองทัพอิสราเอลระบุว่ากองทัพอิสราเอลนั้นได้มีการอนุมัติส่งหน่วยคอมมานโดบุกเข้าไปถึงประเทศเลบานอนทางตอนเหนือที่ต่อให้กลุ่มก่อการร้ายจะหนีไปไกลสักแค่ไหนก็ตามพวกเขาก็ตามเจอให้ไปตามจับตัวผู้นำฮิสบอลเลาะห์ระดับบัญชาการอีกครั้งโดยเมื่อช่วงของวันที่2พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะครับผมซึ่งข่าวแรกที่มีการยืนยันโดยเจ้าหน้าที่ของกองทัพอิสราเอลระบุว่าในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานี้กองทัพอิสราเอลได้ส่งเจ้าหน้าที่ทหารบุกเข้าไปจับกุมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการระดับสูงของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในทางภาคเหนือของประเทศโดยใช้กองกำลังทางเรือซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นหน่วยคอมมานโดไซยาเต็ด13นะครับผมสุดโด่งดังที่มีความชำนาญเป็นหนึ่งในทีมหน่วยนาวิกโยธินที่มีความสามารถทางด้านการรบทะเลสู่บนบกเป็นอย่างดีมากที่สุดโดยเหตุการณ์ตามสื่อเลบานอนที่มีการรายงานเอาไว้ระบุว่าปฏิบัติการของอิสราเอลเริ่มต้นขึ้นในช่วงรุ่งสางมีเรือขนาดเล็กจำนวนหนึ่งเข้ามาเทียบท่าบริเวณชายฝั่งเมืองปัตตูนาทางตอนเหนือของกรุงเบรุตซึ่งก็เป็นเมืองหลวงนะห่างกันประมาณ30กิโลเมตรหรือนับจากระยะห่างบริเวณชายแดนของอิสราเอลเนี่ยจะอยู่ที่ตัวเลข140กิโลเมตรมีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายได้มีการเข้ามาลักพาตัวพลเมืองของเลบานอนไปซึ่งตามสื่อเลบานอนที่มีการรายงานกันเอาไว้ระบุว่าชายคนที่ถูกจับตัวนั้นทำอาชีพเป็นเพียงแค่กัปตันเรือพาณิชย์ในประเทศเลบานอนทั่วไปและชายดังกล่าวเพิ่งจะสำเร็จการศึกษามาจากมหาวิทยาลัยบันตูนาในสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางทะเลเมื่อช่วงของปี 2022 เดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เองนะและเขาก็อาศัยอยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยเนี่ยเพียงแค่300เมตรเท่านั้นเองและข่าวที่มีการปล่อยออกมาในชั่วโมงดังกล่าวนั้นหลังการบุกจับชายผู้ต้องสงสัยชาวเลบานอนณเวลานั้นต้องบอกเลยว่าชาวเลบานอนหรือทางการเลบานอนยังงงอยู่เลยนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มคนที่เข้ามาจับตัวเป็นใครกันแน่แต่ก็ไม่ได้ผิดตัวข่าวที่มีการพุ่งเป้าอิสราเอลอยู่เบื้องหลังนั้นก็ไม่ได้เกินความคาดหมายอะไรเพราะไม่กี่ชั่วโมงอิสราเอลก็ออกมายอมรับว่าพวกเขานั้นเป็นคนทำเองด้วยการใช้หน่วยคอมมานโดบุกเข้าไปจับกลุ่มตัวชายผู้ต้องสงสัยที่เชื่อว่าเป็นแกนนำหนึ่งในหัวหน้ากลุ่มฮิสบอลเลาะห์ที่หลบหนีจากสงครามทั้งนี้ในชั่วโมงการจับกลุ่มตัว นักข่าวเลบานอนยังมีการลงคลิปวิดีโอบนโซเชียลมีเดียที่แสดงให้เห็นภาพชายติดอาวุธประมาณ 20 คนนะกำลังปฏิบัติการจับตัวชายคนหนึ่งจากภายในบ้านที่อยู่ในเขตชุมชนโดยชายคนดังกล่าวนั้นมีการปิดบังใบหน้าทั้งหมดทุกคนชาวเลบานอนที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใกล้เคียงนะครับผมระบุว่าชายที่ถูกจับกุมนั้นกลุ่มติดอาวุธที่เข้ามาปฏิบัติการดังกล่าวแนะนำตัวเองว่าเป็นเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของรัฐและระบุว่าการจับกุมนั้นกลุ่มชายทั้งหมดไม่ได้มีการระบุชื่อหรือหมายจับใดๆทั้งสิ้นและเส้นทางการเดินทางของเรือเล็กที่มาเทียบท่าก็ระบุว่ามุ่งเป้าไปยังประเทศอิสราเอลแต่ก็ยังดีนะที่ชั่วโมงของการจับกุมตัวดังกล่าวไม่มีเหตุการณ์ปะทะใดๆทั้งสิ้นและตามการรายงานสื่อของชาติตะวันตกนะระบุว่าปฏิบัติการครั้งนี้เป็นครั้งแรกของอิสราเอลเลยที่ได้มีการส่งทหารไปถึงตอนเหนือของเลบานอนเพื่อจับกุมสมาชิกของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นับจากที่มีความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายทวีความรุนแรงขึ้นโดยที่อิสราเอลเปิดปฏิบัติการส่งทหารบุกเข้าไปโจมตีนักรบถึงประเทศเลบานอนทางตอนใต้และหน่วยปฏิบัติการทีมคอมมานโดของอิสราเอลยังปฏิบัติการฉายแสงอย่างต่อเนื่องนะครับผมเมื่อกองทัพอิสราเอลออกมายอมรับว่าเขานั้นเป็นผู้เปิดปฏิบัติการบุกโจมตีสถาบันพัฒนาอาวุธในประเทศซีเรียในช่วงของวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะโดยเป็นการเปิดเผยในช่วงของวันที่ 3 พฤศจิกายนหรือวันอาทิตย์ก่อนหน้านี้เองระบุว่าเขานั้นได้มีการส่งหน่วยคอมมานโดปฏิบัติการโจมตีทางตอนใต้ของซีเรียในช่วงของเดือนกรกฎาคมเป็นเรื่องจริงโดยบุกเข้าไปจับกุมชายชาวซีเรียที่ถูกกล่าวหาว่าดำเนินการสอดแนมในบริเวณชายแดนของอิสราเอลในนามของหน่วยข่าวกรองอิหร่านซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะเพราะปกติแล้วอิสราเอลเขาจะไม่ได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการหรอกนะรวมถึงการแสดงหลักฐานการสอบสวนต่างๆด้วยซึ่งการส่งหน่วยคอมมานโดบุกปฏิบัติการในประเทศซีเรียนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกและหายากมากโดยตามการรายงานของกองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอลกล่าวเพิ่มเติมว่าปฏิบัติการการโจมตีในช่วงของเดือนกรกฎาคมพวกเขาได้ใช้หน่วยคอมมานโดที่มีชื่อว่าอีโกสซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษภายใต้กองทัพบกอิสราเอลชำนาญในเรื่องของสงครามต่อต้านกองโจรและปฏิบัติการโดยใช้หลักยุทธวิธีขั้นสูงเป็นหลักซึ่งวันนั้นเนี่ยส่วนตัวก็มีการทำข่าวอยู่เหมือนกันนะครับผมหน่วยคอมมานโดของอิสราเอลเนี่ยได้ใช้เฮลิคอปเตอร์บุกไปยังประเทศซีเรียในเมืองที่มีชื่อว่ามัดยาฟและยังเป็นฐานทัพที่มีทหารคุ้มกันอีกด้วยนะลงมาถล่มทหารซีเรียในพื้นที่ของเขตสถาบันวิจัยกลางซีเรียที่มีชื่อว่า CERS และยังมีข่าวด้วยว่านอกจากจะได้ตัวของคนในพื้นที่สถาบันแล้วอิสราเอลยังได้เคลื่อนย้ายอุปกรณ์ชุดคอมพิวเตอร์และเอกสารกลับไปยังประเทศอิสราเอลเป็นจำนวนมากอีกด้วยและปิดท้ายอย่างสวยงามด้วยการวางระเบิดรอบสถาบันของซีเรียที่บุกเข้าไปจนพังพินาศตามการรายการสืบสวนระบุว่าการโจมตีสถาบัน CERS นั้นอิสราเอลระบุว่ามันไม่ใช่เป็นศูนย์สถาบันวิทยาศาสตร์อย่างที่ใครหลายๆคนเข้าใจกันในศูนย์ดังกล่าวนั้นถูกใช้โดยกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่านในการพัฒนาขีปนาวุธพื้นสู่พื้นที่มีความแม่นยำสูงโดยจากประเทศอิสราเอลเดินทางไปยังสถาบันดังกล่าวมันมีระยะทางการบินไม่ได้ไกลกว่า200กิโลเมตรเลยนะแม้ทาง CERS จะอยู่ห่างจากชายแดนของประเทศซีเรียเพียงแค่300กิโลเมตรแต่จุดของทีมปฏิบัติการอิสราเอลนั้นมันอยู่ลึกเข้าไปในประเทศหลายร้อยกิโลเมตรและจากปฏิบัติการอันดุเดือดดังกล่าวความเฉียบขาดของอิสราเอลยังได้เข้าไปสังหารทหารซีเรียมากถึงกว่า14รายและมีคนได้รับบาดเจ็บอีกกว่า43รายหูนะครับผมเขาต้องใช้ทหารกี่คนเนี่ยถือว่าเป็นเหตุการณ์การบุกที่รุนแรงอยู่เหมือนกันนะทั้งนี้จากการบุกจับดังกล่าวอิสราเอลยังได้จับกุมชายที่มีชื่อว่าอาลีสุไรมานอัลซาซีที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านไซดาเขตดาราซึ่งเป็นสถานที่ใกล้เคียงกันอีกด้วยนะและยังมีการเผยแพร่คลิปจากการสอบสวนระบุว่าตัวเขานั้น ทำงานให้กับอิหร่านเป็นเรื่องจริง แต่ว่าเขามีส่วนร่วมในการทำงานกับอิหร่านเพียงแค่ทางด้านหน่วยข่าวกรองก็เท่านั้นปฏิบัติการเฝ้าจับตามองความเคลื่อนไหวของอิสราเอลตามแนวชายแดนของประเทศซีเรียและรวมถึงเรื่องของการลาดตระเวนความเคลื่อนไหวของทีมทหารและรถถังแนวบริเวณชายแดนแต่ก็ไม่วายอิสราเอลระบุว่าข้อมูลดังกล่าวนี้มันสามารถใช้เป็นแหล่งประจับความเคลื่อนไหวสำหรับใช้ในการก่อการร้ายในอนาคตได้เพื่อหาช่องโหว่ของทหารอิสราเอลซึ่งข่าวที่มีการรายงานในวันนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ชายคนนี้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับผมที่ถูกจับตัวไปการรายงานทั่วไปของสื่อข่าวซีเรียระบุว่าวันที่มีการจับตัวนั้นอิสราเอลน่าจะมีการลักพาตัวทั้งชาวซีเรียและชาวอิหร่านที่เป็นเจ้าหน้าที่ภายในศูนย์วิจัยสถาบันเนี่ยไปประมาณ 3-4 คนเลยนะซึ่งนี่เป็นเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นที่อิสราเอลมีการนำออกมาให้ข้อมูลเผยแพร่สู่สาธารณะทั้งนี้นะครับผมไม่ใช่เพียงแค่คลิปของการรับสารภาพของชายคนดังกล่าวนี้เท่านั้นอิสราเอลยังมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอช่วงเกิดเหตุที่มีการจับกุมตัวเขาได้ยังที่หน้าฐานวิจัยสถาบันของซีเรียด้วยเรียกได้เลยว่ามีหลักฐานชัดมากๆซึ่งคลิปวิดีโอที่ทุกคนกำลังดูอยู่นะตอนนี้นะตามคลิปมีคนเดินเรียงกันเป็นแถวเป็นจำนวนมากๆนั้นน่ะนี่คือภาพของทหารอิสราเอลในช่วงของการเคลื่อนคนเข้าประชิดสถาบันวิจัยนะเรียกได้เลยว่าก็ราวๆ30 คนได้เลยสำหรับทหารอิสราเอลที่ส่งไปในวันนั้นถึงว่านะครับผมสามารถเก็บทหารซีเรียได้นับ10และทำคนบาดเจ็บเกือบทะลุ50 คนเนี่ยมันต้องใช้กำลังคนค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยเหมือนกันซึ่งเชื่อว่าสำหรับการปฏิบัติการของหน่วยคอมมานโดอิสราเอลรวมถึงความเคลื่อนไหวแบบลับๆองค์กรมอสซาดหน่วยสืบราชการลับของอิสราเอลน่าจะทำผลงานต้องตาต้องใจใครหลายๆคนเลยนะเพราะก่อนหน้านี้ไม่ใช่เพียงแค่ปฏิบัติการ2เหตุการณ์นี้เท่านั้นไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการของอิสราเอลในอิหร่านที่ทำภารกิจลอบสังหารผู้นำสูงสุดได้อย่างอิสมาอิลฮานีเยถึงเกสต์เฮาส์ใจกลางกรุงเตหะรานช่วงของเดือนกรกฎาคมก็ถือเป็นปฏิบัติการที่สร้างชื่อกระฉ่อนให้กับอิสราเอลได้อย่างมากๆทางนี้ยังไม่พอนะครับอิสราเอลยังระบุว่าหน่วยงานความมั่นคงของพวกเขาณเวลาปัจจุบันนี้ยังได้ทลายเครือข่ายสายลับที่อยู่ทั้งในกรุงเยรูซาเล็มและทางตอนเหนือของอิสราเอลได้อย่างราบคาบอีกด้วยซึ่งทั้งหมดเหล่านี้ก็มีผลต่อความเคลื่อนไหวของกองทัพอิสราเอลทั้งหมดเลย